แต่เรายังขอตัวคุณเซนไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
พอดีมันมีเรื่องแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ มันมีตัวย่อซอโซ
ทำไม
เออ บอกว่าเป็นนักแสดงที่เรื่องเยอะ
เอ้า
เออ คุณเซนก็เลยแบบเซนก็ซอโซเหมือนกัน
เซนก็ซอโซ่ใช่
อ่า ครั้งนี้ค่ะคุณเซนนะคะ ก็เลยได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของนักแสดงอักษรย่อซอโซว่าใช่ตนหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
อ๋อคือมีมีพี่หมอหมอดูครับเขาทักทักเหมือนกับว่าเออเรา เราจะใช้เงินเยอะอะไรเงี้ยเราใช้เงินเยอะซึ่งเราใช้เงินเยอะจริงครับพอทำทำซีรีส์นี่โอ้โหเดือนเดือนหนึ่งเราแบบว่าใช้เงินเยอะกันพอสมควรเหมือนกันเขาพี่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็เตือนอะไรเงี้ยเหมือนแบบผู้ใหญ่เตือนว่าเราเราควรจะระวังเรื่องนี้เรื่องนี้นะอะไรเงี้ยเราก็ระวังครับผมอย่างอย่างอย่างเราก็รู้นะครับว่าเขาจะแบบเนี่ยเรื่องความรักอะไรเงี้ยพอพอโยงถึงเรื่องความรักปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ พี่พี่พี่พิธีกรก็ถามว่าแล้วเรื่องความรักของน้องเซนเป็นไงบ้างครับทำงานไปก่อนความรักยังไม่มาหรอก <laughs> โอเคครับผมก็อยู่โสดต่อไป <laughs> ประมาณนั้นแปดหลักได้แปดหลักพูดได้เนาะแปดหลัก แปดหลักครับทุ่มสุดตัวครับตอนนี้ทุ่มทั้งสองเรื่องเลยครับมีกำลังจะเปิดอีกเรื่องหนึ่งชื่อแก๊ปกับยูรีครับก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกันที่ไม่รับอาจจะเป็นเรื่องคิวมากกว่าใช่ไหมคือเรื่องคิวมากกว่าแอบแอบเห็นแล้วเหมือนกันยังยังพูดกับกับแบบพี่ๆแบบเลยอู้ผมผมรับทุกบทเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ที่แบบว่าเหมือนในส่วนของที่ยังบอกว่าเรื่องเวลาแหละครับใช่ ใช่ใช่เป็นเป็นเรื่องของผมว่าอาจอาจจะเป็นแบบว่าอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะอาจอาจอาจจะแบบว่าเป็นเป็นเรื่องของแบบว่าอย่างที่บอกว่าทุกทุกครั้งที่มีข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงหรือเป็นเรื่องจริงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
เขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะ
ค่ะ
ซอโซ่เหมือนกันอย่างนี้ไงแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีเหตุผลของเขา
ซอโซ่
ถ้าจะหมายถึงตัวเขาเขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้งานมันเยอะคิวมันแน่น
อ๋อ อ๋อ
เออก็เลยแบบรับทุกงานไม่ได้นะแต่จริงๆบอกว่าไม่ติดนะ
อ่า
ถ้าสมมติว่าสามารถเคลียร์คิวเคลียร์อะไรได้ก็อยากจะรับงานเยอะๆแหละ แล้วก็มีหมอดูทักด้วย
อืม
จะใช้เงินเยอะ
ว่า
นี่เขาบอกว่าหูแม่นน้องฝนต้องไปนะ
เออ ทำไม
เขาบอกว่าหมอดูแม่นเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งทุ่มเงินแปดหลัก
ค่ะ
ในการทำซีรีส์เตรียมฉายในไทยจีนเกาหลี
ใช่
ก็เลยทำให้เรื่องความรักเนี่ย พักก่อนเซนอยากให้เธอพักใช่พักเลย
พักก่อนพักก่อน
เอาเรื่องงานอย่างเดียว
โฟกัส ใช่เพราะว่าเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเดี๋ยวนี้มาเป็นผู้จัด
ใช่ผู้จัดเองด้วยนะคะอะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละกันงานเยอะๆแบบนี้ปังๆ
อืม ใช่ค่ะแล้วก็ติดตามติดตามซีรีส์คุณเซนด้วยนะคะ
ตลอดไป ค่ะ